อ่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน
จับยับไปในตันคุณละนาง
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มาเบิ่งพี่น้อง
อือ
<laughs> มาเบิ่งบรรยากาศอันอยู่เที่ยงนามื้อนี้คึกคืนทีเดียว <laughs>
จกไปเริ่มไปวงข่าวยังอีกติดหนึ่งแล้ว
มื้อนี้อ้าวสะโบจ้าง
เพนดินเดืองบอกกินมาเพนดินเดือง
จ้างคนดำนาเนาะเพิ่นก็เลยมาพักกินข้าวอยู่นี่
กินก่อนโลดยันยันเลย ใช้โต๊ะ
อ้าว
ลงลงเลย
สบายดีเด้อเบิดทุกคู่ทุกคน
โดยโดยสบายดีคือกันสบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนได้ไหมครับแม่ เออเพชร น้ำพ่อลวก
ยางมาทางพี่แน่พี่
เห็นหน้าไหมฮะเนี่ย
เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้ว
ผู้ซ้ายออกต่างประเทศหมด
เพิ่นยันบ่เห็นหน้าเพิ่น ยับไป
เออ
เห็นหมดทุกที่ได้บาทเลย
ยุบเอาแบ่งกันโลดเขาพูดนะเพื่อให้บอกเวียแน่เพื่อให้ร้านไทยกัน
สบายสบายสบาย
ป้าดโทหลายขู่หลายคนพี่น้องเอ้ยกินแตะแสบคือหยัง
มีแต่ขวกอันนี้ก็ได้
สาวบัวภากับบริการผู้
แยกแล้วมันดูเฮ้ยงาน
สาวบัวภาบริการ สวยทำกับเขาว
โอ้ยเลยนี่ช่วย พี่ป้าไปใช้ประตูใช้เรียน พี่ป้าไปขว พี่แม่มึงจะพอมันจะบ่แท้ไปแล้ว ยังบอกคือขวดแล้วเฮ้ย
นายยุง
ไม่เตามันบ่ว่างเลยเนาะ
นี่ฮะก็สองโมง
นายยุง
ฮะก็สองโมงเจ็ดนาทีเท่านั้น วันนี้โดดแห้งดอก
อิหยังอัน
พอได้กินจังมา
ขี้ป้านะขวสลับซอยบ่
ฮะก็ได้เจ็ดนาทีนี่
มันหักยากเนาะ
มันแม่น
ต้องขวสลับซอยแต่ขี้ปลา
กินข้าวกับปลากระป๋องมาบอก
บ่เคย
เจ้าว่าคือบ่ขัวมันจังแช่
อ๋อ
ขัวปลา
อ๋อขวก่อนจังใส่
เฮ้ยนั่ง
บ่
อ๋อ
ขึ้นค่าขาว
ขัวก็บ่ขัว
เวียเอาพอยืนมาดูเวีย
ค่าข้าวไทย
เอากินรถร้านไผ่เร็ว
ไม่เอาพอยืนมา
เอาเลย
เฮากินแล้วละได้
กินแล้วแล้วก็ชุบเจ้าก็ขึ้นมาเอาเรียนก็ขึ้นมาเห็ดกินน่ะ
อ่ะ
เอามา
มึงเอามา
เอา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 
มึงจะกินผู้เดียว
เอากันแล้วเนาะ
หายกู
กินตัวมันง่ายนี่อันนั้นมันห่อน
นี่บอก
นี่ไม่ใช่เบิร์ดสิ
แบ่ง อีกออกไปในของบทท่านก็มีนะ ข้าวจีนข้าวจามมันนะ
เอาไปเลย
พักกระลำ
เปล่าสิ
อ่า
เอาพอกันกินอยู่บ่นอนแนวอยู่แนวกิน
พอพอ
มึงได้รูปหาให้บอกคน
หมดแล้วเฮาเลี้ยวฮะบ่เห็น
ไม่ให้เขาก็เห็นมา
เถียงกันกินได้แต่คนบ่ได้กินกินยังว่ะ ได้กินกินยังเถียงกันอยู่
บ่เห็นเถียงเขาบ่เห็นว่าสิกลัวเขาบ่มี
เลยเฮ้ยโทรมาว่าเลย
เขาว่าบ่สอน
กับข้าวกับลาบซอยปลาเนาะตำมะฮุง
เอาเอาเอาให้แม่
ต้มปลา
ต้องรู้จักว่าคนเท่าไรเขาหากระตุกอะไรเออ
คนตัวน้อยๆ กินผักอะไร
ขออันนี้แรกเป็นคนเอามาขอยันบ่อีกขอ
คือจำเมาแต่จะจำบ่ฮู้เว้ย
เฮาน่ะบ่ได้โตโตจ่อยโตอ้วนเฮาน่ะ หัวยอง
เป็นยังไงอิ่มบ่ทางนี้
กินข้าวได้อพี่น้อง
ทักทายสบายดีพี่น้องเพิ่นว่ากินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยง
เขาว่าคนกินลงจากชีวิตอะไรกันดอก
ต้องกินบ้านนอกกับทำนี่แล้ว
ยังไงล่ะเฮ้ย ลูกน้อยขีดบ่แห้ง
แซ่บบ่เนาะทานไนลอนน่ะเนาะ
ตอนแม่ร้านทาม
อร่อยแท้
อร่อย อร่อยแซ่บ
ตกลงอร่อยหรือแซ่บ
แซ่บ
อร่อยแซ่บอาจารย์พี่น้องเอ้ย
อืม
นัว
จักภาษาอิหยังของเพิ่น
ร้านว่าวอะไรนั่นครับ
บอกปล่อยปลาเลย น้ำนาคบ่เมื่อยได้กินข้าวแล้ว
เออไปเลยเฮ้ย
โอ้ย
หน้ากะเทงคือสิตายนี่
ต้องถึงจะได้
หน้ากับหน้าแข็งบ่
หน้าหน้าแข็ง
บ่ไหว
อืม
แต่มันอ่อนนั่นไหวอยู่
บ่แข็งนะได้หน้าบ่ได้ไถหุด
มามันดีมาผด
โคดำ
อืมไปบ่ยินมาแล้วเฮ้ย
มุ้ยฮะบ่ได้มาจักเทื่อฮะบ่ได้จักว่ามันมีหญ้าลายปานนี้ได้
อืมฉันมาแล้วให้มาไทยแล้ว
ท่านหูจักนะเว้ย
อือ
ยังบ่ได้มาเด้อ นี่มาด้วยความบ่จัก
เฮาก็ยังบ่จักเฮาก็บ่ได้มาจักเทื่อ
ไปทำ
เออมาเบิ่งซาบ่พาขูดเฮ็ดบัดมาซาบ่พา
สวัสดีพี่น้อง
โอ้เบิ่งนางไงคือสาวขาวสาวดอยนี่พี่น้อง
ญาติกันญาติกันเดี๋ยวพิมพ์ลงบ่มีบนใส่
คือสาวขาวสาวดอยนี่พี่น้องเอ้ยใส่เสื้ออันนี้
ชาวดอยหาเฮ็ดบ่
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งนางขูดตีนเฮ็ด
จะได้แต่มันอ้องกระตาบ่
มันจะได้เป็นหมักลาย
นางขูดตีนเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่ในเฮ็ด
ถ่ายลงในเฮ็ดเฮ็ดทัดกะ
เราไปมันได้
บ่เห็นเลยจึงถามว่าไปเอาในไส
ชอบผิดแล้ว